อร่อยแน่
ละเอียดยังมาดูสิ โอ้ดูสิลูกสวยไหม ว้าวไหนหยิบขึ้นมาโชว์หน่อย หยิบขึ้นมาโชว์เป็นไงคะ ไหนลองชิมให้ชิมให้ดูด้วยค่ะ เป็นไงคะ
ป้าลองชิมฝีมือดาหน่อย
ทำอะไรมาครับ
สมูทตี้โป้
ครับ อืม
อะไร
กินหมดเลยได้ไหม
ได้
อร่อย
<laughs>
เยี่ยม
ป้ากินหมดเลย
ไหนดูสิ เชฟดาทำอะไรอ่ะ
อร่อย หอม
<laughs>